เอาละครับก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับตัวละครที่เก่งที่สุดดีที่สุด เพราะว่าไม่น่าจะมีใครเก่งได้เท่าเขาแล้วนั่นก็คือราตรีนั่นเองนะครับผมไม่ไม่มีตัวไหนดีได้เท่าเขาแล้วจริงๆถึงจะโดน nerf มันหนักมากๆโดยวันนี้ก็จะมารีวิวราตรีที่ถูก nerf ไปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ nerf ที่หนักหน่วงพอสมควรแล้วก็ทำให้เล่นยากขึ้นมานิดๆหน่อยๆแหละถ้าสำหรับคนที่ blink เก่งเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่มีปัญหาอะไรกับการ nerf ครั้งนี้เลยก็ว่าได้โดยรายละเอียดการ nerf นะครับก็ราตรีเนี่ยถูกปรับ cost จากหกเป็นห้าแล้วก็ปรับให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเดินผ่านหุ่นนางรำของราตรีได้ปรับค่าความแข็งแรงของราตรีจากสองเป็นหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าลดพลังโจมตีมาเนาะก็ต้องตีห้าทีตายอย่างเงี้ยไอพวกตัวเลือดสามตีหกทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออเรามี skill อย่างประทับมือเนาะก็สามารถที่จะเอ่อเรียกว่าทำให้ตีสี่ทีตายเหมือนเดิมได้แต่ต้องบีบคอให้ได้บ่อยขึ้นอะไรอย่างนี้นั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปรับมานะครับก็หากราตรีใช้ทักษะพริบตาหรือประทับมือขณะอยู่ในหุ่นนางรำนะครับราตรีเนี่ยจะออกหุ่นนางรำทันทีก็คือจะไม่มีการชาร์จจากหุ่นนะจะไม่มีการแบบว่ารอในหุ่นแล้วก็กดเอ่อ skill blink เนี่ยแบบกดค้างเพื่อที่จะชาร์จออกจากหุ่นมาอย่างนี้ไม่มีแล้วนะก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้สำหรับราตรีที่ถูก nerf มานะครับแล้วก็จะมารีวิว skin ใหม่ด้วยแหละก็ของมอ season ที่แล้วอะนะยังไม่ได้รีวิวเลยส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่เลยก็คือการที่มีคนมากมายก่ายกองเริ่มหันมาเล่นราตรีใช้ Cancel Animation เนี่ยซึ่งวันนี้ก็จะมาใช้ให้ดูนะว่า Basic Cancel Animation เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็บอกได้เลยว่าทีมงานถ้าไม่อยากให้มันมีปัญหาแบบนี้ก็ทำอะไรสักอย่างแต่ผมก็เป็นกำลังใจให้ละกันเพราะผมก็ไม่มีแนวทางการคิดเลยว่ามันจะปรับยังไงให้คนไม่ใช้ Cancel Animation นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลย คิว อาร์ Code สัปดาห์นี้ก็อยู่บนหน้าจอนะครับอย่าลืมที่สแกนไปดูในเกมกันเลย มาครับผมแล้วเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ด่านโรงพยาบาลร้างตึก B อ๋อด่านนี้ก็ราตรีก็ค่อนข้างเก่งอยู่นะแต่ว่าข้อเสียมันจะอยู่ตรงที่ระดับชั้นกลางวางหุ่นนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เซตหุ่นของเราไปผมจะไม่เซตแถวกลาง map นะเพราะว่าไม่งั้นตรงอื่นเนี่ยมันจะเซตไม่ได้เลยเออมันต้องมีชั้นเชิงในการวางหุ่นด้วยนะนี่แล้วก็จะมาเล่นชิวๆกันแบบปล่อยหัววางแบบแป๊บห้าหุ่นแล้วเนี่ยครึ่งนาทีชั้นสองไม่มีหุ่นเลยโอเค
วิ่งไปก็หนีไม่พ้นหรอก
จับเลย วิ่งมาหาก็จับเลย เราควรมีหุ่นจุดโดดด้วยนะ แต่ผมวางหุ่นตรงนี้ก่อนวางไม่ได้หรอ วางไม่ได้ก็จบ อ้าวผมกดชิปไม่ได้เมื่อกี้ วางหุ่นตรงนี้ไม่ได้อย่างน้อยยังได้จุดโดดโอเค ก็ยังดี เขาวิ่งไปไหนแล้ว เฮ้ย แวบแวบ บีบคออีกทีหนึ่ง มามาบอกเอาจริงละ ไล่เลยมุดไหม มุดจริงน่าจะมาลายนี้แล้วเราก็ดักตี ผมบล็อกเลยเขาต้องแปะยันนะ เฮ้ยแล้วเขาสวนเฉย กดเคิร์ฟเบลเดินไล่เลยเพราะว่าสแตมป์ บิงผมหมดละ สวนอีกแล้วไอ้หมอนี่
เคยได้ยินไหมคำว่าผีไทย
เคยได้ยินไหมคำว่าผีไทยน่ะ เห็นปะ คือมันก็ยังเก่งอยู่อ่ะ ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ นี่ขนาดแบบเราเล่นแบบชิวๆนะ ถ้าเป็นในแรงสไตล์การเล่นมันก็จะอีกแบบหนึ่ง หนึ่งเทือ วันนี้ไม่สวนเลย สวนละ กดโลแล้วบีบคอไปก่อน บีบคอระหว่างนี้ก็ได้ stamina เพิ่ม แล้วเราก็พังมือ เอามาใส่โบโตมานี่นะ แย่แล้วลืม perk ลิฟต์ใหญ่แล้วจ่ายตอนนี้ก็ ไม่มีผล เพราะว่า เรามีหุ่น โดดแบบว่าไม่โดดหรอ เรามีหุ่นดักนี้ด้วยนะข้อเท่ โดดน้ำเพิ่มเลือดปะเนี่ย สองเฟสละ สองเฟสชิวๆ ขึ้นมาดักเลย บีบเลย แล้วก็จับเขากดลงไป เอ้า เขาปล่อยว่ะ เฮ้ย กลายเป็นเราที่ตกเอง ไม่เอานะ การที่วางหุ่นเหยี่ยววิญญาณเนี่ยคือแบบว่าแย่มาก คือแบบไม่ดีอ่ะ ไม่ดีไม่ทำ อันนี้คือการเล่นราตรีแบบถูกกฎหมายนะ จริงๆแล้วบนโลกใบนี้มีคนที่ใช้การแคนเซิลเยอะมาก อันนึงผมขอเกาจมูกกัน บีบ เฮ้ย อะไร <laughs> ได้ไฮไลท์อีกแล้ว แล้วผมก็จ้วง เขาไม่น่าจะกล้าฟาดหรือเปล่า มีเคิร์ฟบัตรลัดเบล เออ เนี่ยตัวมันเล่นยังไงก็เก่งอ่ะ คือแบบคนเล่นเก่งตัวมันมันเดินโดน nerf ยังไงมันก็เก่งไง เออ น้องๆเข้าใจปะ โอ้ย โดนจัน ให้มันตันไป เขาน่าจะวนมาดันเรื่องกับผมยาวๆเลย ไม่โยกด้วย ก็บีบคอไปเลย แล้วก็จะตีผมหรือเปล่า ปึ๊บ วางหุ่นมาอย่างนี้ แค่เขากลัวหุ่น อันนี้คือเขาพลาด อันนี้คือเขาพลาดแล้ว เขาจะวาร์ปกลับสวนกลับมาหรือเปล่า ไม่สวน ยังสวนหรือเปล่า อุ้ย เขาจะขึ้นมา อุ้ย ทำไมผมกำบิงขึ้นไปแล้วมันแบบ มันไม่ตรงกับที่ผมแบบว่าไอ้นี่วะ อ้าวอ๋อเติร์ปิงด้วย เอ้า อะไรวะ อะไร ฮัลโหลเกม ทำไมมันปิงแล้ว อยู่ๆก็ลอยไปบีบคอเจนตายเลยวะแล้วผมว่างหุ่นไม่ได้ด้วย What มีคนวิ่งอยู่ชั้นสอง ไม่เอานะผมจะเอานะเป้ผมจะเก็บสี่ ตามสไตล์สตรีมเมอร์ ไอเป้ยืนสดอยู่ เจอละ อ้าวไม่ใช่ ทำไมนะดอนวิ่งมาตรงนี้ไวจัง ให้เขาวนกลับขึ้นมาอยู่ดี สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องจ่ายยันหรือเปล่า แล้วก็หย่อนลงไปเลย ไม่ลงด้วย
อย่าให้รู้นะว่าใครทำ
เฮ้ยคนนี้ไม่มองนิ้วผมเลยอ่ะ ผมหลอกทำไมอ่ะ เขาไม่ดูนิ้วผมเลย โอ้เอ้ย เมื่อกี้ท่านสามเพิ่งปักไป เจอ เอ้ย เหลือหนึ่งฮิตตีผมแน่ เอาเขาวิ่งติด ฮ่าฮ่า มันจะประมาณนี้ผมแบบว่าการเล่นราตรีแบบถูกกฎหมายนะก็คืออันนี้เล่นแบบไม่มี cancel นะเออ อืม ก็ถ้าใครที่เจอราตรีใน rank แล้วเห็นการ cancel ก็ ก็ทีมงานยังถือว่าเป็นการใช้ trick ใช่ไหมเออเป็นการใช้ trick ใช่ไหมได้งั้นเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นราตรีแบบโหมด God กันโหมด God ก็คือใช้ cancel คือ ผมไม่นำหนุนให้ใช้นะแต่ว่าในเมื่อเหมือนจะมีคนบอกว่าการใช้ macro มันคือการใช้ คือมันมันมันไม่มีการแบบ แบนหรือแบบอะไรเงี้ยเออเขาเรียกว่าเป็นการแบบ ใช้เทคนิคเหรองั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการ cancel เนี่ยเป็นยังไงแล้ว ถ้าทีมงานดูอยู่ก็จริงๆแล้วการที่ cancel ได้อย่างงี้เนี่ยมันมันทำให้ราตรีคือมันมันเป็นตัวที่แบบน่ารำคาญไปเลยอะคือ nerf มาก็ไม่มีผลเพราะว่า cancel ได้ตีได้ไวขึ้นอืมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการ cancel เนี่ยมันแบบแย่ขนาดไหนนะ มาครับผมเกมนี้น่าจะได้ตึงนะผมใส่เป็นด่านเรือนคุณสมัยมาแล้วก็ ผมจะเล่นแบบ cancel ให้ทุกคนดูกันแต่มันจะเป็น cancel basic นะผมไม่สามารถทำ cancel ที่แบบว่าลงมาแล้วก็ตีได้เลยอ่ะคือแบบตีแบบไม่เช็ดเลือดอ่ะคือผมแบบไม่ได้นำหนุนการใช้นะผมต้องพูดอีกทีหนึ่งนะเออคือผมแค่ อยากให้ทีมงานทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการ cancel ไอ้แบบเนี้ยเออ ไม่นำหนุนนะแต่ ปรับให้กูด้วย มันแย่จริงนะทุกคนแบบ ใครที่เจออ่ะมันไม่รู้สึกดี มันจะรู้สึกแบบว่าแย่มาก มีคนตั้งเครื่องบนข้างบนนั้นผมมีตัวรับโอเคเจอ หนึ่งเทือเลย อัน บีบคอโอเค ได้มาสามจึกสี่จึกเลยเหรอโห โอ้โหแล้วมันสาดข้าวใส่ มันน่ามีข้าวอีกเหรอ เอ้า อุ้ยเข้าตู้อีกเปล่าอะเดอะเดอะเด แล้วผมพังเลยเข้าตู้เฉยเอ้าออกมา เฮ้ยยังไม่ตาย แย่ เขาไม่รู้ว่ามีหุ่นใช่ปะล่ะ จริงๆไม่ควรบีบคอเลยเนี่ย แต่ผมไม่มีล็อกเครื่องนะ ผมเก็บแบบไอ้นี่เลย ผมเน้นแบบว่าสไตล์แบบ cancel พังอ่ะ เนี่ยบีบคอต่อ ปุ๊บลงจากคอมา เราจะ cancel ดูนะ เห็นป่ะไม่ต้องเช็ดเลือดครับเตงบิงต่อโอ้โห กดไลน์มาครับผม ตาย เนี่ยดูดิมันไวปะล่ะ บางทีแบบยังไม่ทันเข้ารอบจู๊กอะถ้าเจอที่ข้างนอกอะ ล้มฮะ แตก ลงมาต้องมีคนมาเอาวิญญาณปะ จุดด้านล่างเหรอ ผมจะไม่ซ้ำนะ หรือว่าจะซ้ำเลยว่าเอาเกมไวปะเอาเกมไวดีกว่า เอาเกมไวเลย แค่นั้น สามสองหนึ่ง แล้วผมบีบตาย เราเล่นแบบว่าสายแบบผิดกฎหมายเลยนะแบบอารมณ์เหมือน roleplay เป็นลง rank อ่ะเออ คือ roleplay ลง rank เลยอ่ะตอนเนี้ย ผมจะเล่นประมาณนี้เลย แต่ผมไม่รู้ว่ามันควรแก้จุดไหนเพราะว่า จริงๆสาเหตุการ cancel animation ตอนเช็ดเลือดอ่ะผมยังหาสาเหตุไม่ได้เลยอ่ะ คือผมไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรและ มันแบบมันทำยังไงด้วย คือถ้าผมรู้เนี่ยผมจะเอามาทำคลิปเลยอ่ะแล้วก็แบบ ให้ทีมงานได้แก้อ่ะ
คิดว่าเก่งนักเหรอ
มันมันไม่โอเคนะเออ เราเจอกับตัวเรายังไม่ชอบเลย
ไอ้ผีกระจอก
ถูกปะ โดนสองเทือโดดเปล่า ไม่ได้โดดนี่ ไอ้นี่มันก็หลอกโดดของมัน คือจะบอกว่าผมเสียเชิงมันนั่นแหละ บีบคอต่อเนื่องแล้วก็ตายตะ จริงๆไม่ต้องเล่นปิดแท่นก็ได้นะเนี่ย ถ้าเราฆ่าคนได้ไวขนาดนี้ เฮ้ยโหไปหุ่นนั้นไม่ทัน แต่มีหุ่นที่อยู่ใกล้กว่าไง แล้วผมบีบคอเลย สามจึ๊กลงมาปุ๊บ ผมบิงต่อเห็นปะดูดิ คือแบบมันมันทุเรศไปมันทุเรศไป ต้องแก้แล้วเนี่ย แต่ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงอะดิผมน่าจะเข้าใจทีมงานตรงนี้ ปล่อยไว้แบบนี้มันก็แย่ใช่ปะล่ะเพื่อน บีบคอต่อเลยแบบไม่มีอีโก้ วันฮิตแล้ว เขาไม่รอนี่หรอ บทจะฉีกก็ฉีก บทจะวนก็วนเลย แล้วผมก็บีบคออีกเพราะผมมีสารมืดยังไงล่ะ กูดาวสิบหกวิอย่างดี เมื่อกี้ตัวรับคนตายนะ
ฉันรำสวยนะ
ต้องเอามานพ อู้ดิ้นไปจัด อ้าวคนนี้โดนผมไปแผนหนึ่งแล้วเหรอ
ไอ้ผีกระจอก
เฮ้ยปิงโห โดดไปก็โดน เรียบ คอหัก สิบสองวิตัวรับแจ้งแต่เหมือนว่า จะเห็นออฟอยู่ด้านล่างนะล่างสุดอ่ะ ต้องบินข้ามฟากไปเลยอ่ะให้ตัวรับมันแจ้งอ่ะ แจ้งแล้ว มันจะประมาณนี้อ่ะตัวรับพิเศษคือดีจัดสำหรับราตรีอ่ะคือหาคนง่ายมากอ่ะไม่ว่าจะแอบอยู่ส่วนไหนของโลกอ่ะเราแค่บินข้ามแมปอ่ะมันก็แบบไอ้นี่แล้วอ่ะ แล้วก็ตีต่อ
ไม่ผีมันเยอะจังเนี่ย
โดนซะบ้าง
เดี๋ยวเชิง เดี๋ยวเชิงชาย เรียบ เนี่ยครับผม คือถ้าได้ราตรีแล้ว cancel อ่ะมันจะเป็นประมาณนี้เลยเว้ยซึ่งแบบว่า นั่นแหละครับ <laughs> นั่นแหละคือสิ่งที่ผมเจอใน rank เวลาแบบมีราตรีแต่ว่าหลังจากที่ราตรี nerf มาก็บรรเทาลงนะหมายถึง ผู้เล่นราตรีอ่ะคนที่เล่นราตรีคือแบบลดลงแต่ว่าเจอ เจอ cancel บ่อยขึ้นคือผู้เล่นเดิมๆแหละผมก็ไม่อยากจะพูดนะก็ นั่นแหละครับ ก็ถ้าปรับมาแล้ว cancel ไม่ได้ก็เขาอาจจะแบบโวยวายกันก็ได้ <laughs> แต่จริงๆก็แล้วแต่อ่ะผมว่าคือคือมันควรปรับจริงๆนะนี่ก็คือจุดจุดบอดเลยอ่ะคือแบบแย่แย่จริงก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปคลิปอะไรก็ น่าจะเป็นการจัด tier หลังจากที่จะมีการปรับ balance เนาะไว้เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า